สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนอร่ามาบรรยากาศใหม่นะคะ <laughs> ไลฟ์ตอนกลางวันบ้างเนาะอ่านะคะ ไหนนะคะอ้าวหน้าบ้านครูนอร่านะคะ หน้าบ้านครูนอร่า <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูนอร่านะจะสอนนะ เรื่องนะในเรื่องที่วันนี้ที่ครูนอร่าจะสอนนั่นคือการใช้ TikTok ทำเงินอ่ะอย่าเมินสามสิ่งนี้อ่านะคะ ใครอยากรู้บ้างวิธีการใช้ TikTok ทำเงินนั้นทำยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูในไลฟ์นี้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันไปด้วยนะอ่านะคะ อย่าลืมเข้ามาดูในไลฟ์นี้คืออะไรคะ <laughs> อ้าวสวัสดีค่ะพี่มนมาแล้วนะคะเอาครูนอร่ากดกดไลฟ์ในเพจแล้วเนาะเรียบร้อยนะคะ เช็คเสียงให้ครูนอร่าทีได้ไหมคะอ่าพี่มนนะคะ พี่มนเสียงครูนอร่าชัดไหมเออโอ้ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะสวัสดีคุณอ่าหลายคนเลยนะคะครูนอร่าเรียกไม่ทันเลยนะคะ <laughs> โอ้ขอบคุณมากค่ะนะสี่ใจเลยนะคะ ใจรัวๆชัดค่ะนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่มนนะเดี๋ยวครูนอร่าเริ่มแชร์นะคะ แชร์ในเพจครูนอร่านิดหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ คุณคุณบุสลีนะคะ บอกว่าชัดมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> เสียงหน้าบ้านนี่มันจะดังไหมดังดังมากไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ก่อนนะจ๊ะใจเย็นๆกันนะคะ เพื่อนๆนะคะเดี๋ยววันนี้ครูนอร่าจะมาสอน เทคนิคเจ๋งๆเอาไปสักสามข้ออ่ะนี่ไหม <laughs> สามข้อนะคะ เดี๋ยวครูนอร่าแชร์ก่อนนะจ๊ะนะคะ <laughs> คิดถึงทุกๆคนเลยนะคิดถึงทุกๆคนมากๆเลยนะคะ หายไปแค่ไม่กี่วันเองเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ก่อน เสียงชัดไหมในเพจเอ่ยในเพจเอ่ยเสียงชัดไหม <laughs> ในเพจเอ่ยเสียงชัดไหมคะเดี๋ยวนะคะ ครูนอร่ากดดูก่อนนะ
เลยนะคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ
โอเคเสียงชัดเนาะ
หายไปแค่ไม่กี่วันเองเนาะ
เยี่ยมมากนะคะ โอเคนะคะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนะคะใจเย็นกันค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ <laughs> อ่ะ จริงอยากให้ดูท้องฟ้าจังเลยนะคะ <laughs> อยากให้ดูท้องฟ้าจังเลยนะสวยจัง มีเสียงเด็กน้อยด้วย เสียงเด็กน้อยนะคะข้างบ้าน <laughs> ลูกครูดาร่าไปบ้านพ่อนะคะไม่อยู่นะคะอืม เดี๋ยวนะครูนอร่าจะกดแชร์ไลฟ์ หนึ่งแพรบหนึ่งแพรบนะโอเคปะ <laughs> ขอบคุณกับพี่บนนะคะพี่บนขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ครูนอร่าด้วยนะ อืมเดี๋ยวครูนอร่าขอแชร์สักสองกลุ่มนะคะแล้วเดี๋ยวครูนอร่าจะเริ่มสอนโอเคปะ <laughs> เดี๋ยวครูนอร่าจะเริ่มสอนนะคะ โอเคอะไปเลยดีกว่านะคะสอนเลยดีกว่า <laughs> อ่ะนะคะเดี๋ยวครูนอร่าจะเริ่มสอนซึ่งการที่ครูนอร่าจะสอนเนี่ยนะคะครูนอร่าก็จะเข้าไปในบ้านนะคะเพราะว่าจะได้เขียนกระดานนะคะก็มาเปิดไลฟ์กันด้วย บรรยากาศหน้าบ้านครูนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านครูนะครูมีชิงช้านะคะ <laughs> เด็กน้อยนะเด็กน้อยเสียงดังมากเลยนะคะครูมีชิงช้าหน้าบ้านนะคะใครอยากมานั่งชิงช้ากับครูบ้างนะคะ นี่นะคะหน้าบ้าน <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศแล้วเปลี่ยนบรรยากาศปะเริ่มสอนดีกว่านะคะก่อนที่แสงจะหมดไปนะจ๊ะ ครูขี้เกียจไลฟ์ตอนกลางคืนเพราะว่าขี้เกียจเปิดไฟ <laughs> จะขี้เกียจกันมากเกินไปหรือเปล่านะคะจะขี้เกียจกันมากเกินไปหรือเปล่านะคะ <laughs> เข้าบ้านดีกว่านะคะเย็นนิดหนึ่งข้างนอกร้อนนะคะร้อนหน่อยนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่มนต์มากเลยนะคะส่งกุหลาบให้ตลอดนะคะตลอดตลอดนะคะขอบคุณมาก <laughs> เสียงชัดนะโอเคนะคะเดี๋ยวครูล่าเริ่มสอนในนี้เลยดีกว่า อ่ะมา <laughs> เพลงเพลงไม่มีเปิดค่ะวันนี้นะคะไม่มีเปิดค่ะเพลงนี่ค่ะ <laughs> อ่ะนะคะไปเริ่มกันข้อแรกนะถ้าคุณอยากจะใช้เงินอ่ะอยากจะใช้ TikTok ทำเงินเนี่ยคุณจะต้องรู้นะคะสามสิ่งนี้นะคะสามสิ่งนี้นะคะสิ่งแรกนะคะนั่นก็คือนะคะเนื่องจากครูเป็นครูสอนออนไลน์นะคะครูต้องเขียนกระดานดำนะคะ <laughs> อ่ะหนึ่งนะคุณจะต้องรู้สิ่งนี้ค่ะว่า ขอเขียนนิดนึงนะ อ่านะคะสิ่งแรกนะคะคุณจะต้องรู้ว่า TikTok ไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะอ่านะคะหลายๆคนนะคะอยากจะทำออนไลน์นะคะแต่ก็คิดว่าเฮ้ย TikTok เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มของเด็กๆเล่นปะ เด็กๆนะไม่น่าจะทำเงินได้ครูนอร่าบอกเลยว่านะคะ TikTok ไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างๆธุรกิจใดๆก็ตามนะเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok กันทั้งนั้นเลยนะคะเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มใน TikTok ทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจต่างๆนะคะแบรนด์สินค้าต่างๆนะคะทุกอย่าง จะบอกว่าใน TikTok คือคนมีเงินโอเคปะ ใน TikTok คือคนมีเงินค่ะนะคะเพราะนะคะเดิมทีนะเราจะเราจะรู้ข้อมูลกันมาว่า Facebook นี่แหละเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถซื้อขายได้ใช่ไหม Facebook เนี่ยคนใช้เยอะมากนะคะคนใช้เยอะมากใช่ป่ะ แล้วก็เรารู้อยู่ว่าคนใน Facebook เนี่ยเป็นคนมีเงินใช่ป่ะใน TikTok คิดว่าเด็กๆน่าจะไม่มีเงินแต่มันไม่ใช่แล้วไงเดี๋ยวนี้คนที่เข้ามาใน TikTok คือคนที่ เป็นคนมาจากเพจมาจาก Facebook อืม คนที่มาเล่น TikTok คือคนที่มาจากใน Facebook นั่นหมายความว่า เป็นกลุ่มลูกค้าที่สามารถจ่ายได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมนะคะ ภาพครูนะเดี๋ยวเดี๋ยววูบเดี๋ยววาบนะคะเดี๋ยวครูจะพยายามอยู่นิ่งๆนะจะได้ไม่วูบวาบ โอเค <laughs> จะอยู่นิ่งให้นะมันจะได้ไม่วูบวาบ คือแพลตฟอร์มคนจากแพลตฟอร์ม Facebook หันมาเล่น TikTok เพราะ เขาอยากได้รับความบันเทิง นะคะเขาอยากได้รับความบันเทิง ในใน Facebook จะเป็นอะไรคนที่มาระบาย <laughs> ใช่ไหมเป็นข้อความนะคะระบายทุกข์นะคะบ่นกรนด่า <laughs> คนที่เล่นใน Facebook ก็รู้สึกมันเครียดจังเลยนะคะเครียดจังเลยนะคะอ่ะมาอยู่ใน TikTok โอ้มีแต่คลิปวิดีโอตลกนะคะสนุกนะคะสาระก็มีนะคะดังนั้นหมายความว่านะคะคุณถ้าคุณอยากจะมาอยู่ใน TikTok คุณทำเงินใน TikTok คุณก็ต้องมีบางอย่างให้แก่เขาที่ทาง ที่เขาหลีกหนีมานะคะและถ้าหากว่าคุณทำนะคะ TikTok ด้วยความเครียดนะคะนั่นจะไม่ใช่แล้วนะคะนั่นจะไม่ใช่ทางแล้วนะนั้นคุณต้องทำ TikTok ด้วยความสนุกใช่ไหมให้อะไรบางอย่างเช่นให้บันเทิงนะคะและถ้าคุณให้บันเทิงคู่กับความรู้ยิ่งดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคน จะจ่ายเงิน ตอนที่เขามีความสุข ตอนที่เขามีเสียงหัวเราะ อืมนะคะและถ้าคุณเป็นคนที่สามารถทำให้เขาหัวเราะมีความสุขได้ เขาจะจ่ายเงินให้คุณ อือหือนะคะอือหือนะคะเป็นไงคะเป็นไงคะอืมดังนั้นถ้าคุณทำช่อง TikTok คุณแบบเครียดๆนะคะครูนอร่าแนะนำว่าให้ใส่พลังงานความสุขเข้าไปนะคะใส่อะไรก็ได้ที่เป็นความสุขเช่นคุณอาจจะทำให้คนดูเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณสวยหรือคุณหล่อนะคะเพราะว่าการที่คนเห็นคุณสวยหล่อเขาสบายหูสบายตาเขาดูมีความสุขนะถ้าคุณนะคะ คือปกติแล้วหน้าคนเราก็อาจจะไม่ได้แบบสวยเป๊ะเวอร์เกาหลีเกาหลีอะไรขนาดนี้ถูกปะอืมแต่ว่าถ้าคุณใช้ฟิลเตอร์ใช้เอฟเฟกต์มันทำให้คุณดูสวยดูดีได้และคนก็มีความสุขที่ได้ดูคุณ และถ้าเขาชอบสไตล์คุณเขาก็จะมาเป็นลูกค้าคุณ นะคะอันนี้ก็คือสิ่งแรกที่คุณนอร่าจะบอกนะคือ คนใน TikTok ไม่ใช่เด็กๆคนใน TikTok มีกำลังซื้อ นะคะมีกำลังซื้อมากเพียงเทียบเท่ากับทาง Facebook เลยนะคะเพียงแต่ว่าคลิปที่คุณทำเนื้อหาที่คุณทำเนี่ยมันก็ต้องมีความสนุกความบันเทิงควบคู่ไปด้วยนะคะถ้าคุณบันเทิงอย่างเดียวไม่ให้สาระคนเลยไม่มีอะไรที่มาช่วยแก้ปัญหาให้แก่ผู้คนเลยเขาจะติดตามคุณ เพื่อสิ่งใดอ่านะแต่ถ้าคุณสวยมากเขาก็อยากติดตามคุณโอ้อยากดูจังเลยคนนี้สวยนะคะโอ้โหคุณแบบมีไลฟ์สไตล์ดีโอ้อยากติดตามนะอยากดูเขาไปเที่ยวไหนอันเนี้ยมันโอเคถูกปะแต่ถ้าคุณยังไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าสามารถโชว์คนอื่นได้ คุณเอาความรู้ของตัวคุณเองออกมาให้ความรู้นะคะออกมาให้ความรู้และบวกกับความสนุกเข้าไปนะคะใช้ฟิลเตอร์ใช้เอฟเฟกต์ใช้สติกเกอร์ใช้เพลงหรือแม้กระทั่งคุณสามารถเต้นได้แต่การเต้นของคุณใช่ไหมมันก็ต้องมีเนื้อหาสาระ ให้ผู้คนด้วย นึกออกไหม เพราะว่าคนเขาจะได้มาติดตามคุณเพื่อเขาจะได้อะไรบางอย่างจากคุณ อืมนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนูนิพานะคะสวัสดีคุณมิกกี้มิ้นนะคะสวัสดีค่ะนะคะ ทำไมแสงครูมันแบบวูบวาบวูบวาบนะคะ ครูจะสตาร์ฟตัวเองได้ไหมเนี่ย <laughs> จะสตาร์ฟให้ตัวมันแข็งได้ไหมคะ <laughs> อ่านะคะนั่นคือสิ่งแรกที่คุณต้องรู้ก่อนคือใน TikTok เนี่ยไม่ใช่แค่เด็กๆดังนั้นให้รู้ไว้เลยว่าคุณสามารถทำคลิปสื่อสารให้กับคนนะคะที่สามารถมีกำลังใจได้อยู่แล้ว อืมนะคะถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วนะคะคุณจะเริ่มใส่ใจในการทำ TikTok ของคุณ อืมเริ่มใส่ใจในการทำช่อง TikTok ของคุณเพราะมันไม่ใช่แค่ทำเล่นๆนะบางคนเข้ามาทำใน TikTok ทำโอเคคลิป สนุกสนุกตลกตลกเฉยๆแต่ว่าคุณไม่ได้ให้อะไรเลยคุณกำลังพลาดเพราะคุณกำลังใช้เวลาเพราะว่าเวลามันผ่านไปแล้วแต่ละวัน เวลามันผ่านไปแล้วแต่ละวันนะดังนั้นตัวคุณมีคุณค่าอะไรเอาออกมาให้ค่ะผ่านหน้าตาสวยๆของคุณนะคะผ่านหน้าหล่อๆของคุณโอเคปะนะคะสวัสดีค่ะพี่นุ้ยนะคะทางเพจนะคะ อืมนี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้ เพราะถ้าคุณไม่รู้ คุณก็คิดว่าไม่ต้องทำก็ได้ TikTok ถูกปะอืมนะคะอืม แล้วครูนอร่าจะบอกว่าแพลตฟอร์ม TikTok ไปทั่วโลก ไปทั่วโลกนะคะไม่ใช่ไปทั่วโลก ไปทั่วโลกคนรู้จักคุณได้ทั่วโลก ยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าคุณทำเพจใช่ไหม คุณอาจจะไปได้ถ้าหากว่ามีคนเข้ามา search หาคุณนะมีคนแชร์คุณไปเจอเขาแบบเนี้ยเป็นไปได้ใช่ป่ะแต่ TikTok เขานำส่งให้คุณได้ทั่วโลกเลย คนทั่วโลกสามารถดูดูคุณได้ เวลาครูนอร่าไปไล่ดูใน TikTok นะครูนอร่าก็จะเห็นชาวต่างชาติประเทศนู้นประเทศนี้คือมันสามารถติดต่อกันได้ทั่วโลก ดังนั้นถ้าคุณมีกิจการนะคะมีธุรกิจอะไรคุณอยู่แล้วคุณอยากจะ ให้ ชาวต่างชาติได้เห็นคุณ นี่คือโอกาสที่คุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทในการได้พบเจอ เรียกว่าอะไรลูกค้าของคุณนะคะว่าที่ลูกค้าของคุณเป็นการขยาย connection ที่คุณไม่ได้เสียเงินอะไรเลย อืมนะคะดังนั้นใครยังไม่ได้เริ่มทำ TikTok เริ่มลงมือทำได้แล้วนะคะและต่อไปที่คุณจะต้องรู้นะถ้าคุณอยากจะทำเงินจาก TikTok ได้ นะคะนั่นก็คือข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะนั่นก็คือ อ่ะ ข้อที่สองนะคะนั่นคือคุณจะต้องเป็นผู้สร้าง เป็นผู้สร้างสมมติคุณทำ TikTok เงินจะมายังไงคะเงินจะมายังไงถ้าหากว่าคุณไม่ได้สร้างอะไรบางอย่างให้แก่ผู้คน เช่น คุณต้องสร้างความสุขความสนุก สร้างวิธีการแก้ปัญหาต่างๆให้เนื้อหาสาระแก่ผู้คนถูกปะให้วิธีการแก้แก้ปัญหานะให้ประโยชน์แก่เขานะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ตัวคุณมีสมมติว่าถ้าคุณไม่มีสินค้าอะไรเลยคุณสามารถทำคลิปใน TikTok ได้เลยถ้าคุณนะคะใช้ TikTok ในการเสพดูอย่างเดียวแต่คุณไม่ผลิตคลิป เงินไม่มานะ เออนะคะดังนั้นคุณต้องเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ด้วย เป็นผู้สร้างคอนเทนต์ด้วย ชอบอะไรรักอะไรหยิบสิ่งนั้นขึ้นมาทำคอนเทนต์ของคุณ นะคะอืมบางคนอาจจะไม่เก่งพาดหัวไม่เป็นไร บางคนยังไม่เก่งพาดหัวนะคะคุณก็ลองไปดูว่าอ่าคนที่มีสายเดียวกันกับคุณเขาใช้พาดหัวว่าอะไรบ้างก็ใช้ตามเขานะคะยืมเขามาใช้นะคะเพราะอะไรพวกนี้มันไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะคะและมันสามารถทำได้อะมันสามารถทำได้ไม่มีลิขสิทธิ์ต่อให้คุณพาดหัวเหมือนกันแต่เนื้อหาสาระมันไม่เหมือนกัน ยังไงยังไงก็แล้วแต่คำพูดคำจามันก็เป็นสไตล์คุณมันก็เป็นของของคุณอยู่แล้วนะคะดังนั้นคุณทำได้เลยคุณสามารถเป็นผู้สร้างได้อย่าเล่น TikTok โดยที่ไม่ได้ผลิตคลิปไม่ได้สร้างสรรค์ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรแก่ผู้คนเพราะนั่นมันจะไม่ได้เงินอยู่แล้วนะคะถ้าคุณอยากได้เงินคุณต้องเป็นผู้สร้างให้อะไรบางอย่างหนึ่งให้ความสนุกนะสองถ้าคุณให้ความสนุกบวกกับความรู้ด้วยยิ่งดีนะคะนึกออกไหมและสามอ่ะให้วิธีการแก้ปัญหาบางคนอาจจะมีความรู้แต่ว่าไม่รู้จะเอาไปไม่รู้จะหยิบปัญหาอะไรขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าคุณสามารถหยิบปัญหาขึ้นมาแล้วมาแก้ปัญหาให้แก่ผู้คนได้นี่คือแบบ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งนะคะนึกออกไหมแล้วนะคะถ้าหากว่าคุณทำเรื่อยๆคุณฝึกไปเรื่อยๆคุณก็จะเก่งขึ้น คุณก็จะเริ่มพูดเก่งขึ้นนะคะรู้จักว่าจะเอาอะไรมาดีนะคะรู้ว่าจะไปหาแหล่งคอนเทนต์ที่ไหนนะคะซึ่งคอนเทนต์มันหาไม่ยากนะถ้าคุณได้ลงมือทำแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ลงมือทำคุณจะคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะทำได้แค่นี้แต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆคุณจะเริ่ม มันจะมีไอเดียออกมามันจะมี เขาจะส่งผ่านมาให้ให้คุณได้รู้อยู่แล้วเพราะยิ่งคุณได้ลงมือทำคุณก็จะได้รู้มากขึ้นคุณก็จะเก่งมากขึ้นและความเก่งทักษะต่างๆเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตนะคะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยฉันจะทำอะไรดีนะจะสร้างอะไรดีทำไปก่อน ฝึกพูดไปก่อนทักษะการพูดหน้ากล้องของคุณคุณรู้ไหมว่าการพูดหน้ากล้องมันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนทำได้ มันเป็นเรื่องแปลก สำหรับทุกคนอยู่แล้วคนที่ไหนมานั่งคุยกับกล้อง <laughs> ถ้าคุณมานั่งดูครูนอร่าไลฟ์อยู่เนี่ยคุณก็คงงงว่าเฮ้ยทำไมนั่งพูดอยู่กับกล้องได้อยู่คนเดียวนะคะคือมันไม่ใช่เรื่องปกติที่คนจะมาพูดหน้ากล้องและไม่ใช่เรื่องปกติที่คนจะมาพูดกันแล้วเหมือนสบสายตาแบบที่ครูนอร่าทำเพราะครูนอร่ามองดูกล้องนะคะถ้าคนที่ยังไลฟ์ไม่เป็นคนที่ยังพูดทำคลิปไม่เป็นนะคะอาจจะช่วงเริ่มต้นก็จะมองหน้าจอแบบนี้ มองหน้าจอมันจะไม่ได้รู้สึกสบตาแต่ถ้าคุณถ้าครูมองที่รูกล้องจะรู้สึกสบตาทันทีดังนั้นนี่เป็นทักษะที่คุณจะต้องฝึก นะคะฝึกไปก่อนนะทำไปก่อนทำในสิ่งที่มีอยู่นั่นแหละนะคะมีอะไรก็หยิบขึ้นมามาทำพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะเวลาคุณลงแต่ละคลิปคุณทำแต่ละอันไปมันจะเกิดเป็นผลงานสะสมให้คุณ อืมมันจะเกิดเป็นผลงานสะสมให้คุณและสิ่งที่สำคัญคือคุณก็จะเก่งมากขึ้นและวันที่คุณมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คุณก็จะเริ่มไลฟ์ได้ และการไลฟ์เนี่ยมันก็จะสร้างมูลค่าหลายอย่างให้กับคุณ เก็ตไหม ดังนั้นฝึกทำคลิปไปก่อนฝึกอัดพูดพูดไปก่อนนะอะไรก็ได้นะแล้วค่อยๆหาเดี๋ยวมันจะค่อยๆเจอทางเองว่าเออฉันจะทำอะไรเพิ่มดีนะฉันจะไปทางไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาเองโอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่สองที่คุณจะต้องรู้คือคุณต้องเป็นผู้สร้างนะคะแต่ขาดข้อที่สามไม่ได้นะคะข้อที่สาม อ่ะนะคะข้อที่สามนะคะนั่นคือคุณต้องเป็นผู้เล่นด้วย เออนะคะ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่คุณจะนะคะมาขายทิ้งไว้แล้วหนีไปไม่ได้เด็ดขาดนะคะ <laughs> ไม่ได้นะคะเอาเอาแค่คลิปมาลงแล้วก็ไปเลยไม่ได้นะคะเทคนิคที่จะทำให้คุณนะคะ เติบโตใน TikTok นะคะ TikTok เปิดการมองเห็นนะคะนำส่งคลิปคุณให้ผู้คนได้มากขึ้นนะคะและเวลามีคนมองเห็นคลิปของคุณมากขึ้นนั่นก็หมายความว่าคุณได้มีโอกาสพบเจอลูกค้าของคุณได้เพิ่มมากขึ้น นะคะมันคือทำเลทอง นะคะดังนั้นคุณก็จะต้องเป็นผู้เล่นด้วยแล้วเวลาเล่นเล่นยังไงนะคะเวลาเล่นเล่นยังไง บางคนอาจจะรู้มาว่าเฮ้ยเวลาคุณผลิตคลิปนะในในแง่ของการเป็นผู้สร้างนะผลิตคลิปต้องผลิตยังไงให้คนกดหัวใจนะคะทำไงให้คนกดแชร์ทำไงให้คนพิมพ์คอมเมนต์ใช่ป่ะ อ่านะคะถ้าคุณเป็นผู้สร้างคุณจะคิดประมาณนี้ นะเพื่อให้มันได้คะแนนนะแต่ไม่พอ คุณต้องเป็นผู้เล่นด้วย ซึ่งหมายความว่าหลังจากที่คุณโพสต์คลิปไปแล้ว สิ่งที่คุณห้ามพลาดนั่นก็คือคุณต้องใช้เวลาใน TikTok ด้วยนะคะเป็นผู้เล่นและผู้เล่นคือยังไงไม่ใช่ดูแล้วก็สไลด์อย่างเดียวนะคะผู้เล่นคือคุณต้อง กดไลค์ให้คลิปเพื่อนๆด้วย เหมือนเป็นเหมือนคุณเข้ามาเนี่ยคุณก็มาช่วยให้ช่วยให้แต่ละคนได้เติบโต คุณมาทำคลิปคอนเทนต์คุณจะเติบโตก็แต่เมื่อคุณได้ช่วยให้คนอื่นเขาเติบโตด้วย อือหือเฮ้ยมันดีมากเลยเนาะ คุณจะเติบโตก็ต่อเมื่อคุณได้ช่วยให้ผู้อื่นเติบโตด้วยผู้อื่นจะเติบโตได้ไงเติบโตได้จากการที่คุณไปกดไลค์ ไปพิมพ์คอมเมนต์ ไปกดแชร์ อ่านะคะเดี๋ยวครูนอร่าจะเอาคะแนนให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า เอาคะแนน คะแนนให้ดูนะคะเดี๋ยวครูนอร่าเขียนให้ดูเลยดีกว่า อืม คุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้เล่นเนี่ยก็ทำให้ TikTok เปิดการมองเห็นให้แก่คุณได้เพิ่มมากขึ้นยิ่งคุณสะสมคะแนนมากขึ้นนะคะ TikTok ก็ยิ่งเปิดมากขึ้นนะคะ วิวคุณก็จะ ได้มีจำนวนมากขึ้นนะคะผู้ติดตามก็จะได้มากขึ้นนะมีคนมาติดตามคุณเพิ่มมากขึ้นมีคนกดไลค์กดแชร์คุณเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะสิ่งแรกนั่นก็คือนะคะ ถ้าคุณกดใจคุณได้สองคะแนนอ่านะถ้าคุณไปกดใจให้เพื่อนได้สองคะแนนนะคะถ้าคุณนะคะไป เดี๋ยวคุณลาเขียนก่อน ถ้าคุณคอมเมนต์ให้คลิปเพื่อนที่คุณดู คุณก็จะได้สี่คะแนน อ่านะคะต่อไป ถ้าคุณ กด ถ้าคุณกดแชร์คลิปเพื่อนๆคุณได้หกคะแนน อ่านะคะถ้าคุณ ดูคลิปของเพื่อนจบ คุณได้แปดคะแนน และสุดท้าย สิบคะแนนนั้นคือ สิบคะแนนนั้นจะเป็นของคุณเมื่อคุณดูวนซ้ำสองรอบ ดังนั้นคุณหลังจากคุณโพสต์คลิปแล้วนะคะ อะไรเอ่ยยินดีด้วยนะคะคุณผ่านเลเวลหนึ่งนะคะขอบคุณมากเลย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะจาก TikTok นะอ่ะ อันนั้นนะคะเวลาคุณโพสต์คลิปไปแล้วคุณเป็นผู้สร้างใช่ไหมคุณเป็นผู้เล่นผู้เล่นคุณต้องต้องเก็บคะแนนไปกดหัวใจเพราะคุณจะได้สองคะแนนนะคะไปกดแชร์นะแชร์คลิปคลิปนั้นออกไปแพลตฟอร์มอื่นนะหรือว่าส่งไปให้เพื่อนในแพลตฟอร์ม TikTok ก็ได้นะคะ ทำไงก็ได้กดแชร์คุณได้หกคะแนนนะคะและถ้าคุณดูถ้าคุณดูคลิปของเพื่อนจบนะคุณก็จะได้แปดคะแนนสมมติว่าบางคนเข้ามาใน TikTok ใช่ไหมคะแล้วครูนอร่าเคยเป็น ก็สไลด์ดูคือใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะแต่แต่ดูคลิปไม่จบเลย คะแนนหาย ดังนั้นจำเป็นมากนะคะแชร์ยังไงครับนะคะกดแชร์ใช่ไหมคะเดี๋ยวครูนอร่าทำคลิปสอนก็ได้ <laughs> แชร์คลิปใน TikTok นะมันจะมีจุดสามจุดนะคะคุณกดเข้าไป เดี๋ยวครูนอร่าทำคลิปสอนให้ดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายไปก็เดี๋ยวจะงงนะคะ เดี๋ยวครูนอร่าทำคลิปสอนให้อ่ะนะคะแต่สำหรับในไลฟ์เนี่ยคุณก็สามารถกดแชร์ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่ม ลองกดดูนะคะแล้วมันจะมีคำว่าแชร์นะกดอันนั้นแหละค่ะคุณแชร์พอคุณแชร์คลิปของเพื่อนออกไปนะคะหรือว่าแชร์ไลฟ์เพื่อนออกไป คุณก็จะได้หกคะแนน และถ้าคุณดูคลิปของเพื่อนสมมุติว่าเพื่อนทำมาสามนาทีคุณทำดูคลิปของเพื่อนจนจบคุณได้คะแนนแปดคะแนน นะคะและถ้าคุณดูคลิปเพื่อนวนซ้ำอีก นะคะได้ถึงสองรอบคุณจะได้สิบคะแนน แล้วเวลาคุณสะสมคะแนนคุณเยอะไปเรื่อยๆใช่ไหม TikTok ก็จะโอเคนะคุณคือผู้เล่น TikTok คุณคือผู้เล่นนะคะฉันสนับสนุนให้คุณเพราะว่าคุณกำลังทำให้ผู้อื่นเติบโตด้วยฉันจะสนับสนุนให้คุณได้มีผู้คนได้ดูคลิปของคุณมากขึ้นนะคะส่งคลิปค่ะเปิดการมองเห็นส่งไปส่งไปนะคะอันนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้ามาอยู่ใน TikTok นะคะสไลด์ดูอย่างเดียวดูไม่เคยจบเลยไม่เคยกดไลค์ให้เพื่อนเลยไม่เคยกดแชร์ไม่เคยคอมเมนต์พลาดอย่างแรงต่อให้คุณอยู่ใน TikTok นานก็เหมือนคุณไม่ได้อยู่นะคะดังนั้นอย่าลืมทำเพราะว่าในแง่ของผู้สร้างคุณต้องทำคลิปเพื่อให้คนทำ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะดูให้จบใช่ไหมนี่คือสิ่งที่คุณนะที่ผู้สร้างคุณคุณต้องผลิตคลิปอย่างนั้นมาเช่นคุณอาจจะทำคลิปให้สั้นสักสิบห้าวินาทีนะคะเพราะว่าถ้าคลิปยาวเกินไปคนก็อาจจะดูไม่จบใช่ไหมก็ช่วยเพื่อนคุณหน่อย ช่วยให้เขาได้คะแนนเหมือนกันนึกออกไหมอืมนะคะขอบคุณคุณแหม่มนะคะสรัญญานะคะแชร์วิดีโอไลฟ์แล้วขอบคุณมากเลยนะคะอืม นั่นนะยิ่งเราช่วยให้เพื่อนๆเติบโตแล้วก็เติบโตเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเทคนิคนะเพราะว่าหลายๆคนนะและครูนอร่าเองก็เคยเป็นแบบนั้นเคยเข้าใจว่าโอเคนะฉันจะสร้างคลิปแบบนี้ออกมานะคะให้คนกดไลค์กดแชร์แต่ตัวเองไม่เคย ดูคลิปเพื่อนจนจบเลย ไม่เคยไปคอมเมนต์ไม่เคยไปกดแชร์ให้ใครเลย คุณก็จะไม่ได้คะแนนดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่ยอดวิวของคุณมันยังไม่เยอะนะคะลองไปทำดูนะคะแล้วเทคนิคนี้คือมันได้ผล มันได้ผลมากนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณมียอดวิวเยอะมีคนมาดูคุณเยอะนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะมีคนติดตามคุณก็เยอะเพิ่มมากขึ้น แล้วเวลาคนติดตามคุณเพิ่มมากขึ้น เนี่ยมันคือสมบัติ สมบัติของตอนนี้เนี่ยปัจจุบันณยุคนี้เนี่ยคือผู้ติดตาม นะคะสมบัติของคุณคือผู้ติดตามไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะแชร์ไปแล้วครับน่ายินดีด้วยค่ะนะเห็นไหมจริงๆแล้วมันง่ายมากเลย <laughs> ใช่ไหมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืมนะคะอันนั้นสมบัติของคุณคือผู้ติดตามนะพยายามสร้างผู้ติดตามอย่าไปสนใจยอดวิวให้มากนะบางทีบางคนสนใจว่าทำไมฉันไม่มีไลค์เลยไลค์ฉันน้อยมากเลยแต่คุณรู้ไหมอ่ะไลค์น้อยแต่ว่ามีคนเห็นแล้วเขากดติดตามคุณนั่นนะคือสมบัติของคุณ ทั้งเพจ ทั้งเฟซทั้ง YouTube ทุกช่องทางคนติดตามคือสมบัติของคุณนะคะเดี๋ยวเงินมาเอง ถ้าเมื่อไหร่มีคนที่เขาเป็นฐานแฟนคุณแล้วเงินมาเองอันนี้คือไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยนะคะสร้างผู้ติดตามให้ได้ก่อนโอเคไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณราสรุปนะคะสามสิ่งนะที่จะทำให้คุณใช้ TikTok ทำเงินคุณต้องรู้สิ่งนี้หนึ่งนะคะ TikTok ไม่ใช่แค่เด็กๆเล่นดังนั้นตั้งใจทำคลิปของคุณสื่อสารให้เหมือนกับคุณสื่อสารกับลูกค้าของคุณอ่ะคุณต้องระบุมาอยู่แล้วว่าลูกค้าของคุณคือใครนะคุณจะทำคอนเทนต์ให้วัยไหนล่ะถ้าคุณทำคอนเทนต์ให้วัย เด็กๆนะคะวัยเด็กๆเด็กๆชอบใช่ไหมคุณก็อาจจะได้อ่ะเด็กๆเป็นฐานแฟนแต่เด็กๆเป็นฐานแฟนได้ได้กำลังทรัพย์ไหมก็อาจจะไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นคุณก็ต้องผลิตคอนเทนต์ที่โอเคกลุ่มในวัยทำงานใช่ไหมถ้ากลุ่มในผู้สูงอายุคุณก็อาจจะทำได้คือมันแล้วแต่ว่าคุณทำธุรกิจอะไร นะคะหรือถ้าคุณอยากจะทำคุณกำลังทำธุรกิจอยู่แล้วอยากจะโอ้โหอยากจะให้ไปถึงต่างประเทศนะอยากให้ชาวต่างชาติมาดูคุณก็อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษร่วมด้วยไหมนะใช้มีการแปลภาษาด้วยไหมนะคะหรือถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษอยากจะพูดทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะมีโอกาสได้เจอกับชาวต่างชาติอย่างเงี้ย มันก็เป็นโอกาสคุณที่คุณจะคอนเน็กกับทั่วโลก อืมโดยที่คุณไม่เสียทุนไม่ต้องลงทุนใดๆเลยอืมโอเคไหมนี่คืออ่ะคุณต้องรู้ว่าไม่ใช่แค่เด็กๆเล่นนะสิ่งที่สองนั่นคือคุณต้องเป็นผู้สร้างเพราะถ้าเล่นอย่างเดียวไม่มีเงินเข้าแน่นอนคุณต้องเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาสาระดีๆที่แก้ประโยชน์ให้ แก้ไขปัญหาให้ผู้คนมีประโยชน์แก่ผู้คนคนเขาจะได้มาติดตามคุณนะคะและสิ่งที่สามนั่นคือคุณต้องเป็นผู้เล่นด้วย อืมนะคะโอเคนะคะครูนอร่าก็ หวังว่าไลฟ์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาแบ่งปันนะคะเวลาครูนอร่าได้รู้อะไรแบบเจ๋งๆนะครูนอร่าก็จะเอา สิ่งเหล่านั้นเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะอืมนะคะและถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำออนไลน์นะคะการ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำ TikTok นะคะคุณอย่าลืมกดติดตามช่องของครูนอร่านะคะเพราะครูนอร่าจะทำคลิปเนื้อหามาให้คุณได้เอาไปใช้นะคะและถ้าใช้แล้วนะคะได้ประโยชน์ยังไงบ้างนะเกิดผลลัพธ์ยังไงบ้างมาแบ่งปันกันบ้างนะเออนะคะครูนอร่าอยากร่วมแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ได้เอาไปใช้แล้วมันเกิดผลลัพธ์ยังไงนะคะมันดียังไงมีความสุขยังไงนะคะแบ่งปันกันยิ่งคุณแบบขยายสิ่งไหนอ่ะคุณก็จะยิ่งมีได้เพิ่มมากขึ้นคุณขยายความสุขคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น นะคะโอเคไหมนะคะประโยชน์มากครับนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะชื่อคุณอะไรเอ่ยนะคะ นะคุณอราอยากเรียกชื่อเล่นจังเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็แล้วเจอกันใหม่นะจ้าไปแล้วค่ะแสงหมดแล้ว <laughs> บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ